ลึกลงไปใต้พื้นทะเลลึกกว่า ห้าพัน เมตร ในที่ที่แสงอาทิตย์ไม่เคยส่องถึง มีสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างคล้ายหมูน้อยสีชมพูใส นั่นคือ Sea Pig หมูทะเลแห่งความมืด แม้จะดูเหมือนตัวการ์ตูนน่ารัก แต่หมูทะเลคือสัตว์ทะเลจริงๆ ในกลุ่มปลิงทะเล หรือ sea cucumber มันเดินไปบนพื้นทะเลด้วยขาเล็กๆ คล้ายท่อดูด คอยกรองเศษอินทรีย์จากทราย เพื่อกินเป็นอาหาร สิ่งมีชีวิตตัวนี้ไม่มีกระดูก ไม่มีดวงตา แต่กลับมีความสำคัญอย่างมหาศาล เพราะมันช่วยรีไซเคิลพื้นทะเล ทำให้ระบบนิเวศในความลึกสุดขั้วยังคงสมดุล และเมื่อกล้องของนักสำรวจจับภาพพวกมันได้ ร่างกายใส ๆ ที่สะท้อนแสงไฟฉาย เหมือนเตือนเราว่า แม้ในความมืดที่สุดของโลก ก็ยังมีชีวิตที่งดงามซ่อนอยู่เสมอ